เนื่องจากได้รับคอมเมนต์จากผู้ชมนะครับผมว่าคุณภาพคลิปไม่ค่อยดีนะครับผมจึงหาสาเหตุคิดว่ามาจากคลิปสองสีนะครับผมตอนนี้ก็จะขอลดเหลือแค่คลิปสีเหลืองกับสีเหลืองเจอกันนะครับ แต่ยังขอคงไว้ในส่วนของสีส้มกับสีเหลืองครับขอบคุณครับ สำหรับในกระดานนี้นะครับผมผู้เล่นฝั่งสีขาวนะครับผมใช้ม้าเทียมโคนขุนพลครับส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงครับใช้ม้าโยงขวาเม็ดซ้ายครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวครับผมทิ่มเบี้ยชอสี่นะครับผมแต่ฝั่งสีแดงยังเฉยนะครับ ฝั่งสีขาวเลยเดินเรือนะครับผมไปกดขุนไว้อีกหนึ่งที ฝั่งสีแดงครับกดขุนคืนสีขาวหลบนะครับ หลังจากนั้นครับผมสีแดงทิ่มเบี้ยริมนะครับสีขาวทิ่มยันเอาไว้ สีแดงเลยเปลี่ยนแนวนะครับเอาเรือมาไว้ที่ช่องขอไข่ สีขาวครับผมหมุนม้าเตรียมที่จะไปปะทะที่ช่องขอไข่ห้านะครับแต่เหมือนจะไม่ทันนะครับสีแดงทิ่มบุกมาก่อน จึงทำได้แค่เอาม้าไปไล่เรือนะครับ ต่อมาครับฝั่งสีขาวครับผมทำลายหน้าเบี้ยนะครับเสร็จแล้วก็จะเอาเม็ดไปแลกโคน แต่สีแดงนะครับผมยังไม่เอาโคนกินกลับนะครับแต่เลือกที่จะทิ่มเบี้ยริม สีขาวนะครับเลยจัดการกินโคนไปซะ สีแดงครับผมจึงกินลุกเข้าให้นะครับผมคิดว่าคงจะได้กินม้าแต่ว่าขุนเลือกที่หลบไปผูกม้าครับ สีแดงเลยซ้อนเรือครับผมเตรียมจะทำการลุกครั้งที่สอง สีขาวใช้เรือขึ้นมากันเอาไว้ คราวนี้ครับเป็นทีของสีขาวนะครับผมเอาเบี้ยกินไล่ม้าบ้างนะครับแต่สีแดงใช้เบี้ยคว่ำกินกลับธรรมดา หลังจากนั้นครับสีขาวครับเอาโคนไปไล่เรือจากด้านบนนะครับผม ซึ่งมีโอกาสเสี่ยงที่จะโดนเม็ดกิน แต่ที่ตกใจกว่าก็คือสีแดงนะครับผมเดินขุนนะครับผม ในตานี้คงมีคนงงกันหลายคนนะครับเพราะผมก็งงครับผม สีแดงครับผมก็ได้พัฒนาม้าไปผูกเบี้ยหงายนะครับผม แต่ผู้เล่นฝั่งสีขาวครับก็ถอยเม็ดมาผูกกับเบี้ยคว่ำเอาไว้เป็นการไล่ม้าและป้องกันการเปิดรุกไปด้วย สีแดงครับผมจึงโดดมาตีรุกคาดเรือครับผมแต่ว่าโดนม้าต่อออกไปนะครับผม กลับมาเป็นทีของสีขาวบ้างครับผมสีขาวนะครับสร้างเบี้ยคู่ขนานหลังจากนั้นเห็นช่องทางเดินโคนครับแล้วก็ได้เดินโคนขึ้นไป สีแดงก็เห็นเช่นกันจึงเอาม้ามากันนะครับ แต่แล้วผมก็งงอีกครั้งครับผมเมื่อสีแดงครับยอมเสียม้าเพื่อจะกินสองนะครับผม แต่ก็ต้องยอมรับนะครับผมว่าแนวป้องกันของสีแดงนี่ดูสวยงามนะครับ สีแดงครับผมขยับเรือมาจับโคนที่ขาดนะครับ โคนหลบดังนั้นเบี้ยโดนกินนะครับ และตานี้ครับผมสีขาวเป็นฝ่ายเริ่มเปิดกินก่อนนะครับผมโดยใช้เบี้ยคว่ำกิน แต่สีแดงไม่กินตอบกลับครับผมเลือกที่จะหลบมากินเบี้ยคว่ำตัวนี้ เบี้ยคว่ำตัวนี้ครับเลยกินเข้าไปเพื่อลุกขุนซะ ต่อมาครับผมสีขาวนะครับได้พัฒนาม้าเพื่อที่จะเอาโคนนะครับไปบุกกินสองที่ช่องงองูห้านะครับ ตอนนี้นะครับผมแนวรับที่สวยงามของสีแดงนะครับผมพังเป็นแถบๆไปแล้วนะครับ และสีขาวครับผมทำการลุกไล่ต้อนจนขุนของสีแดงเข้ามุมแล้วนะครับ และสีขาวชวนต่อเรือกับสีแดงครับผม สีแดงยอมต่อด้วยนะครับ ดูเหมือนคงจะไม่มีอะไรไปสู้แล้วนะครับคราวนี้ งั้นโปรดรับชมนะครับผมว่ากระดานนี้จะจบรูปแบบไหน และสีขาวครับผมจัดทรงตานี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นตาที่ทำให้จบเกมโดยสมบูรณ์นะครับ และหลังจากกินโคนนะครับก็เริ่มนับสิบหกนะครับผม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า และจบเกมด้วยภาพนี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ